ฮะ กูผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อีแก่แม่งทำแบบนี้ได้ไงวะ โอ้ยหนู แม่งก็ต้องมาเริ่มไหม โอ้ย อนาถชีวิตว่ะ อ่ะงั้นสู้ให้จบไปเลยแล้วกัน โอ้ย มาแขนโว้ย โอเค มันให้เริ่มตั้งนานละ มา มึงฟันกู กูยิงมึงตูดลายอ่ะ คิดดู มา เชี่ยตัวจริงว่ะ เกตมันสังเกตมัน มาละ อุ้ยเชี่ยเปิดมาตัวจริงเลยว่ะ เฮ้ยใจเย็น แกบ้านน้ำค่ำ โอเคแม่งรอดแล้ว ถ้าออกไปจะโดนสวบปะวะ กูว่าน่าจะ เฮ้ยไอ้แก่นี่ ฮะ รอบที่สองแล้วนะเว้ย แม่งมาต่อเนื่องเลยว่ะ สุดยอด โอ้ยอีแก่กินพลังงานจัด โอ้ยเหี้ยแหละ โอ้ยตกใจเหี้ย ด้านบน โอเค อีตกใจ มึงอย่าเด็กพลังงานเยอะดิวะ โอ้เชี่ยมาด้านบนบ่อยก็ดีนะ ไม่ต้องเปลืองเลยหน่อย เท่าไหร่แล้ววะ 102อีเหี้ยตกใจ อีแกร่บ้านน้ำข้ามอุ้ยเหี้ย ปวดแขนโว้ย อีแก่กูปวดแขน อุ้ยอีแก่บ้านน้ำค่ำแม่งจะแดกพลังงานอะไรเยอะแยะวะ โอ้ยมือ โอ้ยอีแก่ ไป อุ้ยกูตกใจอีแก่ โอ้ยอีแก่บ้านน้ำค่ำ แม่งมาอย่างก็ไม่รู้ อาจารย์ อาจารย์ ด้านบนอีกแล้ว ดูให้ดีก่อน อาการเริ่มหนักไอ้เชี่ย แกกูเกือบลืม โอ้ยตัวจริงแม่งเมื่อไหร่จะโผล่วะ โอ้ยแบตเตอรี่แม่งเปลืองชิบเลย มึงรอกูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมึงจะได้แดกแล้วล่ะ มึงแดกซะ สองทาง แกตกใจ อีแก่ ตกใจหมด ดูให้เด้ ภาพ โดน ปะ เฮ้ย อี แม่งมาทางนี้ว่ะ ทางที่กูไม่ เคยเห็น14 วิ กูจะขึ้นสวรรค์แล้ว 8 7 6 5 4 3 2ไม่ไหวละ อย่านะอย่านะ เรียบร้อย อุบขาแล้วเว้ย กระแดกไฟฟ้าซะไอ้น้อง แซ่บเลย แซ่บจนไฟไหม้โอ้ โอ้ยอร่อยเนาะ โอ้ แม่งแดกมาม่าเผ็ดมาหรือไงวะ นู่นอะพระเจ้ามึงอะ เนี่ยพระเจ้ามึงอะนั่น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 อะพระเจ้ามึงอะ มึงยอมรับพระเจ้ามึงซะ มาดูฉากที่ดีกันนะครับโอ้ เรียบร้อยแดกมือเหล็กๆไป แซบเลยทีนี้ เมื่อกี้ป้อนไฟฟ้าไปยังไม่เข็ด พ่นไฟอยากจะกินมาม่าเฟดอีเหี้ย นี่ แบตเตอรี่ อู้ จบแล้วใช่ไหม ดูมือสิครับ เคแก โอเค มาดู Hour of Joy กันหรือว่าชั่วโมงแห่งความสนุกนะครับ โอ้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 ที่นี่มันที่ไหนฉันมองไม่เห็นฉันต้องเอาปืนยิงตูดมัน ถึงแล้ว รีบโทร ใช่ฉันทำได้ โอ้ยแก มาเปิดแล้ว เดี๋ยวมันจะพราบแสงมันก็จะกระพริบออกมา 3 2 1ปับกลัวปับกลัวปับ อู้แหลกเลยไอ้น้อง อู้แหลกเลย อะไรวะเอ้ยเมื่อกี้ก่อนไม่ทัน ช่างก็อย่าไปสนมัน มันไม่ใช่เรื่องของเราที่เราต้องไปสน เรื่องของเราคือการปราบแคทแนปเราปราบมันแล้ว ใช่กูมาแล้วใช่กูมาแล้ว ทุกคนอาจจะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมลงแต่คลิป Poppy Playtime ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะลง FC Mobile นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า FC Mobile คืออะไร FC Mobile ผมจะเล่าให้ฟังคือ FC Mobile คือเกมฟุตบอลนะครับ โอ้ยแกล้ม ไอ้เชี่ยกูลืมดู สัตว์ เวิร์บจอยเวิร์บจอย โอ้ย ดูให้เต็มตา รอยอันเนี้ย ผมทำตกบันไดน้อง ดูเหดูมือพี่แกโอ้ย ร้อยโดนแดก แซบเลย เรียบร้อย แม่งโดนฟันหัวตายแน่ คูแม่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ตอนนั้นเห็นแค่ตัวเดียวก็แดกจริงๆ โอ้คิสซี่ก็โดนเหรอวะ โอ้บ็อกซี่บูโปรเจกต์เพทามเนาะ เฮ้ย อีแก่นี่มันใครวะ มันใครวะ โอ้แม่งไม่มีสีว่ะ แม่งขาวดำจัด เรียบร้อย เอ้ย โอ้ เมื่อยเว้ย ไง เอออีแก จบแล้วนะครับกับ Poppy Playtime สู้บอสจนจบ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ดู คลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วยครับ